เด็กๆรู้ไหมตัวอักษรไทยมีอยู่กี่ตัว ดูดูให้ทั่วครบถ้วนจริงจัง มีสี่สิบสี่จำได้ง่ายจัง สี่หน้าสี่หลังสี่สิบสี่ตัว
ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ศอศาลา อ่านว่าสอ สอฤาษี อ่านว่า สอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการออกเสียงพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านท่องจำและทำใบงานด้วยนะคะ